เทปกาวกันน้ำตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับซ่อมแซมนะครับทุกการรั่วได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับจะดีจริงไหมนะครับผมนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ คุณภาพเกินร้อยแน่นอนนะครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับผมลองแกะตัวกาวดูนะครับ เหนียวมากนะครับผม นี่เลยนะครับ เหนียวนะครับ เหนียวหนึบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ผมจะใช้หลอดน้ำตัวนี้นะครับผมนะครับ โดยการหว้าออกนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็เอานะครับ เทปกาวตัวนี้นะครับ ที่เขาการันตีว่าเหนียวมากนะครับ มาแปะดูนะครับ นี่เลยนะครับผม แปะไปนะครับ นี่เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราติดลงไปแบบนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ติดดูนะครับ แน่นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใช้น้ำนะครับ ใส่ลงไปในหลอดนะครับ ผมได้เปิดฝาก่อนนะครับ แล้วผมก็เอาน้ำใส่ไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ซ่อมแซมได้ทุกงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคารั่วนะครับผม หรือพื้นนะครับ มีรอยซึมรอยรั่วนะครับ นี่ครับ ผมใส่น้ำลงไปเต็มแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ รอยด้านข้างนะครับ ไม่มีการซึม ไม่มีการรั่วแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีความยาวนะครับ 5 เมตรนะครับผม หน้ากว้างนะครับ ตั้งแต่ 5 เมตรจนถึง 20 เมตรเลยนะครับ ใครอยากได้พิกัดตะกร้าเหลืองเลยครับ